เอาเลย
สวัสดีสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากิน มะม่วงค่ะ
จากช่องเจ๊แมวพารวยค่ะ น้องเอ็มพายนี่ใบหวยเก่งนะคะงวดที่แล้วก็ให้ห้าสามค่ะงวดนี้วันที่หนึ่งทุกคนติดตามรอนะคะเดี๋ยวเจ๊แมวจะ ให้หลานบอกให้เดี๋ยวเขายังไม่ฝันเลยงวดที่แล้วเขาฝันเขาให้สองงวดติดแล้วนะคะ เดี๋ยววันที่หนึ่งกดติดตามไว้นะจ๊ะ เอฟ ซี ทุกคนน้องเอ็มพายคนเนี้ยเป็นหลานของเจ๊แมวเอง เขาให้หวยแม่นมากนะทุกคนนะ ถ้าอยากถูกก็กดติดตามไว้ค่ะ อย่าลืมนะจ๊ะน้องเอ็มพายถ้าฝันบอกป้าแมวด้วยนะ โอเคไหมลูก โอเคกินเลยค่ะลูกกินให้ เอฟ ซี เราดูวันนี้น้องแอมพายจะมารีวิวกินมะม่วงให้ทุกคนดูนะคะเขาชอบกินของเปรี้ยวค่ะพี่แมวก็เลยทำคลิปสั้นๆให้ดูนะคะทุกคนเจ๊แมวไปถอนหญ้าวันนี้เหนื่อยมากแต่ก็ไม่ได้ทำคลิปให้ดูนะจ๊ะ ก็เลยหลานบอกว่าอยากจะทำคลิปก็จะจัดให้เขาบอกก็กินมะม่วงดองให้ดูเขามาเหนื่อยเขาก็เลยอยากจะกินนะจ๊ะทุกคน น้องแอมพายชื่อจริงชื่อว่าเด็กหญิงเอราวัณภูแม่น้ำค่ะ เขาพูดเก่งมากนะคะทุกคนวันนั้นเขาไปเล่นน้ำเขาเด้าด้วยตึ๊กตึ๊กตึ๊กเลยค่ะทุกคน เขาพูดเก่งมากเด็กคนนี้เขาฉลาดค่ะเขาก็บอกหวยแม่นด้วย ทุกคนกดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวเจ๊แมวจะ ไลฟ์สดให้ดูทำคลิปให้ทุกคนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊แมวด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจค่ะ
อีตะวัน เจอได้ไหมว่าแม่นว่ามึงหวังเนี่ย นะตะวัน อันนี้ลูกฉันก็แม่นค่ะเนี่ย
อร่อยไหมลูก แอมพายชอบกินของเปรี้ยวค่ะแต่อย่ากินมากนะลูกนะกลัวท้องเสียเด็กแต่ก็ไม่ได้บังคับให้เขากินนะทุกคน ไม่ต้องลาม่านะคะเด็กเขาอยากกินเองพี่แมวก็เลยจะทำคลิปแค่นั้นเองค่ะไม่ได้บังคับให้หลานกินหรือว่าอย่างใดนะคะ เพราะว่าบางคนเขาอาจจะลาม่าว่าให้หลานมาทำกินของเปรี้ยวท้องเสียหรือเปล่าบางคนก็คิดไม่เหมือนกันแต่ไม่ต้องลาม่าค่ะ เขาชอบกินของเปรี้ยวเด็กคนนี้ค่ะ ทุกคนก็ตามนั้นนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊แมวด้วยนะคะ กินสิลูกกินแล้วก็พูดด้วยอร่อยไหมเรียก เอฟ ซี เรามากินด้วย
เจอกันรอไปนะ
ช่องเจ๊แมวพารวยปิ๊บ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  น้องตะวันก็ยิ้มค่ะน้องตะวันก็อยากจะเข้ากล้องเหมือนกันนะคะ ดูค่ะ นี่หลานเจ๊แมวอีกคนหนึ่งนะคะ นี่ค่ะนี่พี่สาวกับหลาน วันนี้เป็นไข้นิดหน่อยค่ะไม่ค่อยสบายอารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะทุกคน เอฟ ซี ทุกคนพอดีหลานไปหาหมอมาอารมณ์เขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ใช่ คนนี้อารมณ์ดีกินมะม่วงดองค่ะ วันนี้ไม่ไปโรงเรียนนะคะคนนี้วันนี้ทุกคนเขาบอกว่าเขาไม่สบายเหมือนกัน อืม ไล่แมลงวันนะลูกกลัว เขาอยากทำคลิปแต่เมื่อวานแล้วเขาอยากกินกุ้งแช่น้ำปลาแต่เจ๊แมวไม่มีตังค์ซื้อให้เขากินค่ะ ก็เลยไม่ได้ทำ
หัวอันหัวเอียนนะอุ้ยหัวอีไปตะ หัวเอียนพาย
ดูนะคะ
ถามผู้แน่ดู บ่เราไปเบิดเออเขาบอกใครอีนี่ใครพาพาไปเอายาทำไม
ก็ทำเยี่ยมด้วยสิลูกทำแบบนี้ด้วย อร่อยมากใช่ไหม เรียกกิฟซีทุกคนกินลองนะคะมะม่วงดอง
เออ มันเข้าใจกันผิดซื่อๆนี่แน่ มีแต่พวกง่ายทุกคนนั่นแหละมันนั่งเข้าใจกันผิดซื่อ
คิดว่าพอแล้วค่ะพ่อ เอายาต้มได้แล้ว อย่ากินเยอะนะลูก อร่อยไหมน้องแอมพาย อร่อยมากเลยค่ะ หน้าบ้านเจ๊แมวค่ะ งวดที่แล้วน้องแอมพายให้นะคะห้าสามแต่ว่าเจ๊แมวซื้อล่าง ซื้อบนไม่ซื้อล่างค่ะ แต่งวดนี้กดติดตามไว้นะทุกคน อร่อยไหมลูก นี่จะรีวิวให้ดูนี่บ้านเจ๊แมวนะคะ ในบ้านหน้าบ้านยังไม่เสร็จค่ะทุกคน สองประตูหน้าบ้านยังไม่ได้เสร็จเลยค่ะ ในข้างบ้านนะคะ ข้างบ้าน บ้านพี่สาวค่ะ ข้างประตูหน้าบ้านบ้านเจ๊แมวนะคะ นี่จ้ะน้องแอมพาย อร่อยมากเลยใช่ไหมลูกมะม่วงดองมะม่วงแช่อิ่มค่ะไม่ใช่มะม่วงดองมะม่วงดองใช่ไหมลูก ค่ะด้วยค่ะ สุดยอดของการอร่อยใช่ไหม โอเคค่ะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เจ๊แมวพารวยกับหลานด้วยนะคะ วันที่หนึ่งจะไลฟ์สด จะทำคลิปให้ดูค่ะ เขาจะบอกหวยตัวไหนเราก็มาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะ ทุกคน เขาบอกหวยแม่นมากนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะจ๊ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะน้องแอมพายเจ๊แมวรักทุกคนนะคะ